อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยัง ทิ้งฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำให้ดูมีวันหรือไม่ เธอยัง ใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับ เธอก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็น ก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยัง หรือเปล่า เธอ ฉันคน ยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยัง ทิ้งฉันทุกเวลา ไป เธอยัง รู้ก็ เธอยัง ใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยัง เรื่องรักเราหรือไม่ ยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลา เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอ มีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่เดียวเธอยัง เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ให้รู้ที
เล่นในนะเล่นในนะ เดี๋ยวมา ต้อง เปิด ช้า ไอ้ปาล์มอะ เล่นปาล์ม ปาล์มอย่าประมาทดิปาล์ม
อยากที่พอให้เธอได้มั่นใจ ปะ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 เย่เย่แต่ที่พอดีก็ ทั่วไป ปะ ปะปะปะเย่เย่
ปาล์มเต็มตัวขอบอลลงพื้น
ยังจะยืนยันจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉัน ขอให้เธอ อย่าเพิ่งไปบอก รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะไปบอกอยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการปับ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 เย่เย่เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ปับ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 เย่เย่ ก็อยากจะพูดแต่ใจก็แค่สุดหัวใจ
ได้เลย
เธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันเลย ให้เธอ รอฉันได้หรือไม่วันที่ฉันจะไปบอกอยากจะขอเวลาหน่อย เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน ให้เธอที่มีใจยังไงก็รอกันหน่อย ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำให้ ได้ มีสักวัน ให้เธอไม่มีใครยังไงช่วยรอกันหน่อย ฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน ให้เธอไม่มีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย เธอจะรอฉันได้หรือเปล่า จะรอฉันได้หรือเปล่า เพลงสุดท้าย ร้องได้ช่วยกันร้องครับ
เลข1 2เลข1 2
ความรัก ต้องพังลงไป อนาคต ผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผล ต้องรีบเติมเยียวยา จากฝันพอจุดอยู่ด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า
ปองไม่เหรอ
ภาวนาให้ใจ เข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตาย ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่ ได้ แค่นี้หัวใจสลายแต่ตัวเองไม่ถึงยังไงฉันยังคงอยู่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้ เท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว เพราะในใจที่เธอต้องเข้มแข็งแม้มันจะร้าว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนร้าย แค่นี้หัวใจสลายแต่ตัวเองยังไงฉันยังคงอยู่ ความรักลวงมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ที่มันทำลายชีวิตไม่ได้ แค่โดนทำร้าย มันต้องไม่โดนทำลาย
8-4นะครับ 8-4 รังสิตนำ 8-4
แค่วันนี้หัวใจสลายแต่ตัวเองนั้นถึงยังไง
เหลือเวลา 2 นาทีนะคะขอเวลานอกไม่ได้แล้วนะครับ
ยังไม่ ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ที่มันทำลายชีวิตไม่ได้
ขอไม่ได้ครับขอไม่ได้2วิสุดท้ายขอเวลานอกไม่ได้
ต้องไม่ตาย ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
หมายเลข6นะคะสีดำ
ครับ ขอบคุณน้องๆจากสถานีรังสิตนะ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่8-4นะครับ
โอเคมาน้อง
รังสิตนำ8-4
ของที่ระลึกครับเชิญครับ
เป็น 9-4นะคะ
ของที่ระลึกเชิญครับตอนนี้บาสเข้มข้นมากเลย
เหลือเวลา 1 นาที1 นาทีครึ่งนะ1 นาทีครึ่งรังสิตนำอยู่
เอาละมาแต่เดี๋ยวน้องๆมารับของที่ระลึกก่อนเลยครับ
ต่อ 4
แม่ พวกคุณก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ
สกอร์เป็น4นะคะ10-4 เราจะเกมที่12 แต้มนะคะเกมที่12แต้มครับ
มาแว ว
เกมที่